สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ป้าทิพย์ Channel จะพาไปตามแนวทางนะคะ ค่ะ ไปตามแนวทางหา เด็ดเด็ดตัวเด็ดเด็ดดังๆเนาะค่ะเนาะเลขเด็ด ออกล่าหวยค่ะ พาไป พาออกไปล่าหวยค่ะมื้อนี้ค่ะ ออกล่าหวยตอนกลางคืน ค่ะ ไปหาแนวทางไปฝากพี่ตอนน้องนะคะเนาะ ค่ะ ไปด้วยกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะ ไปนำกันค่ะ เมตตาสงสาร อืมคือว่าทำบุญเนาะค่ะ เอาบุญ อืม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel นำแน่เด้อค่ะเด้อ อืมกระดิ่งกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อบ่ให้พลาดจากคลิป เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เข้ามาแล้ว สวัสดีทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ ค่ะป้าทิพย์ Channel สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ไปหาแนวทางนำกันมื้อนี้ เด้อปานใดก็อยู่นำกันเด้อพี่น้องเบิ่งให้จบคลิปเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ไปไปด้วยกันค่ะ ไปหาแนวทางด้วยกันพี่น้องค่ะ ค่ะ ออกล่าตอนกลางคืน นักล่าตอนกลางคืน ค่ะ เสียวสันหลังยามกลางคืน สิได้แนวใดมื้อนี้ออกล่า ออกล่าตอนกลางคืนนะคะพี่น้องค่ะ ไปนำกันเนาะค่ะเนาะ มาเด้อ สิพาออก ล่าหวยตอนกลางคืนค่ะ สิได้ตัวใดก็ถ้าเบิ่งเอาเนาะ ค่ะ สิบหกกันยายนหกเจ็ดนะคะเนาะ ออกล่าไปนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ จ้ามีแต่คอยคนเขาเจ้ามาขอ ถือคักถือเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่น้องเสียงหมาหอน โอ้ย
หมาหอนหมาหอน
โอ้ยโอ้ยเป็นตาย้านแท้นี่
โอ้ยหมาหอนยังคักเลย
ว้าย เสียวสันหลังพี่น้องเป็นตาย้านแท้ หมาหอนจังซั่น เฮ้ย เออมามื้อนี้ได้ น้ำแดงน้ำเปล่ามาเด้อมื้อนี้ มาขอ สิมาขอแนวทาง ไปฝาก พี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ฝากทั้งทางไกลทางไกล เจ้าแม่ตะเคียนเอ้ย ขอเด็ดๆแม่นๆเด้อมื้อนี้มา ที่ป่านจา เก้าบาทลี ให้เด็ดๆดังๆเด้อ มื้อนี้ อย่าให้เสียหน้าเสียตาเด้อ ไม่ขีดล่ะ ไม่ขีด ไป
อืม
เปิดน้ำก่อนพี่น้องท่านเปิดน้ำอยู่ ขอขอแนวทาง เอาหนึ่งห้อย มาขอ เอาออกก่อน นี่หอด น้ำบริสุทธิ์อีกตัว น้ำน้ำแดงนี่หมด น้ำแดงน้ำขาวน้ำบริสุทธิ์ แม่ตะเคียนเอ้ย มื้อนี้ ลูกหลานสิมาขอเด้อขอแนวทาง พากันมาขอแนวทางไปฝากพี่น้อง ซึ่ง ที่ทางไกลทางไกลเพิ่นเลย แจ้งเขามาว่า ไปขอแนวทางให้แน่ว่าซั่นไปขอแนวทางให้แน่ ก็มาตามคำขอเนาะค่ะเนาะ มาตามคำขอกัน ให้ได้ตัวเด็ดเด็ดดังๆเด้อแม่นแม่นเด้อ โอ้ย เอาบ่ทันได้ขอคือพวกเอา เอาเห็นแล้วฮะนี่ พี่น้อง
มันตัวใด ตัวใดเนาะ
นั่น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 
น่ะตัวนี้
นั่นซื้อไฟนั่น
เอาซื้อไปซื้อไป
แม่น เอาเอาคือไห้ไว้เทบัน
เลขหยังเนาะจ้ะ เลขหยังเนาะจ้ะ
ว่าท่านได้ขวาอยู่เห็นเด็กแปด
แปดบ่จ้ะ
จ้านั่นน่ะ เลขแปด
เป็นหยัง
อันอัน
แปดอะไรต่อเนาะ
ทางซ้ายนั่นน่ะ เป็นมนมนยังสี่ล่ะ ที่เป็นศูนย์หรือเป็นเก้าเนาะนั่น ตัวทั้งตัวที่สองแม่นอีหลีเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยเบิ้งเดี๋ยวค่อย
จ้า
เบิ่งเนาะ
เบิ้ง
จ้าเดี๋ยวค่อยเบิ่ง
จ้าทำพิธีเสร็จก่อนเนาะ
เอาเลี้ยวขึ้นไปไปเห็นพอดีไหม
จ้าจ้าเดี๋ยวทำพิธี
เว้ย
ทำพิธีเสร็จก่อน
เสร็จแล้วเดี๋ยว ไปส่องให้เอฟ
ป้าโต
ซี เบิ่งจ้า
เรามาเห็นใบแต่ฮะนี่ เอา ขอทำพิธีก่อนเด้อมันสิตรงกันบ่ เอา นั่นชัดย่างชัดเลย เอา ขอเด้อ
เอา
สาธุสาธุสาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินาสกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามิอินาสกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามิอินาสกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม อามังนวสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆตา อวิหิตาจิตตาปริตังปนันตุ ตาเคกาเมจรูเปคิริสิกาลตเต จันตาลิเควิมหาเนทีเประเทจาคาเมตลุวนาคาเน เคหาวนุ พมมะเคหาวตุหิเกเต พมมาจายันตุเทวาสลาสระพิสเม จักขคันธพนาคาติทันตาทันติเกยังมุลิวลจนังสาทโวมิเหสุนันตุ ธัมมสวนการโรอายัมปทันตา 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 สาธุสาธุสาธุ เทวเทวาผู้อยู่เบื้องบน ภูมิเจ้าที่สถานพระแม่ธรณีคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์เทวเทวาสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน สิบสี่ชั้นบาดาล จงลงมาเปิดภูมิเปิดโชคเปิดลาภเปิดโลกเปิดโชคเปิดลาภเปิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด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  เปิดทรัพย์เปิดสิน นำดอกไม้สวรรค์
จะเป็นลม
พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดเปิดโลกเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดโชคเปิดลาภเปิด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 ให้ลูกให้หลาน พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิด นะโมพุทธายะนะมะพะทะอิติปิโสภควา พระพุทธเจ้าบอกมาโมคคลายันติอุกาสะนะมะพะทะนะเปิดโมเปิดนะเปิดโมเปิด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 โลกเปิดโชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดศีลเปิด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 
ฮะ ฮะ อะไรนะ เกาะเกาะเกาะตรงนี้เกาะตรงนี้ โอ้โห โอ้โห
อืม
มันจะล้มแต่
เปิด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 โชคเปิดลาภเปิดทรัพย์เปิดศีลเปิด โอ้ อุกาสะอุกาสะอุกาสะนะมะพะทะอุกาสะนะโมพุทธายะนะมะพะทะ
น้ำหน่อย
น้ำน้ำน้ำ
อืม
หรืออะไร
น้ำ
น้ำน้ำ คนลุกจ้ะ
อันนั้นหน่อยเนาะ
คนลุกคนลุก
อืมอืมอืม
อุ้ย
อืมอืม คนลุกจ้ะท่านผู้ชม ตาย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 สั่นหมดละ สั่นหมดแล้วจ้ะสั่นหมดแล้ว
น้ำหน่อย
น้ำน้ำเดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะแป๊บนึงกำลังไปเอาอยู่จ้ะ กำลังไปเอาอยู่ เอาไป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 คนลุกหมดแล้วอ่ะ
น้ำ
ตอนนี้คือ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น น้ำน้ำ
ปูไม่กิน
โอ้อืม อืม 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 เอาบอกมา บอกมา บอกมาบอกมาเร็วบอกมา บอกมามาดีนะ มาดีนะ อย่าไปทำเขานะ อย่าไปทำเขาเถอะนะ มาดี มาดีมาดี อย่าไปทำเขานะ ไม่ได้นะ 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 มาดีนะ อย่าไปทำเขานะ ไม่ได้นะ เอาเร็วบอกมา บอกมาเร็ว เอา บอกมาบอกมาบอกมาบอกแม่นๆนะ บอกแม่นๆนะ เอาเดี๋ยวบอกมาแม่นๆ
กูให้มึงให้บุญกูนะ
พูดดีๆ
มึง
พูดดีๆนะ
ทำบุญให้กูด้วย
พูดให้มันแม่นๆก่อน ให้มันได้ พูดให้ได้
ไม่มี
บอกได้ไหม
บุญกูไม่มี
ไม่มี แล้วมาใกล้เขาทำไม หืม
มึงมาขอ กูก็มานี่ไง
มึงพูดดีๆนะ
กูพูดแบบนี้
มึงพูดดีๆนะมึงรู้ไหมใครนี่ ฮะ
กูไม่รู้
ไม่รู้
กูอยู่ของกูมึงมาหากูทำไม
มึงอยู่ของมึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดน มึงรู้ไหมใครกู กูคือใคร มึงรู้จักกูไหม ฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้มึงนั่งลงก่อนเดี๋ยวนี้ มึงนั่งลงเดี๋ยวนี้ นั่งลง นั่งลง มึงนั่งลงเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวมึงจะได้ลงนรกนะ ลงไปเดี๋ยวนี้ นั่งลง มึงนั่งลง อืม มึงบอกให้ถูกนะ มึงบอกให้ถูกนะ อืม บอกให้ถูก มึงบอกให้ถูก บอกให้ถูก มึงบอกให้ถูก
พอมั้ง
เอา อืม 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 เอาพูดสิ พูดได้ไหม เอาบอกชัดๆ เอาทำให้ชัดๆ อืม เอา เอาอะไรอีก นู่น เออ เออ อืม อืม อ่า
อืม อืม จับแบบนี้นะ อยากเถอะ
อืม
สองดูตอนแรกเป็นเลขแปดนะ
ค่ะ
อืม
แปดจ้ะ
ใช่
อ่ะแปดเห็นแล้วจ้ะแปด
อันนี้มันเลขเก้าเนี่ยเป็นตอนแรกเห็นนะเป็นเลขเก้าไอ้ตัวนี้กลม
อ่ะ จ้ะ จ้ะอ่ะแปด
ๆอืม
แปดเก้าศูนย์เนาะ
แปดเก้าอ่ะ
นั่น
อืมท่านผู้ชม เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเอาเด้อจ้ะล่างแม่ทิพย์เห็นเป็นแปดนะจ๊ะล่างแม่ทิพย์เห็นเป็นแปดศูนย์นะจ๊ะ
ดูเอาเด้อดูเอาเด้อ แปดกับเก้าค่ะตัวหลัง
แต่ว่าแมงมุมตาเหลี่ยมมาบมาบอยู่กันเด้อจ้ะท่านผู้ชมแมงมุมใหญ่เขาเฝ้าเนาะ
เป็นศูนย์กลมๆ
เขาเฝ้าเจ้าของเขาเนาะจ้ะ
อืม
เจ้าของเขาเฝ้ากลัวเรามาทำอะไรเนาะ แปดเก้าศูนย์บ่จ้ะ
เด้อท่านผู้ชมค่ะ เนี่ย นี่นะคะ ที่เห็นป่าที่เห็นนะ อืม อืม เห็นไหมคะ อืมเห็นไหม เป็นแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์มันเป็นกลมๆเลขแปดอย่างชัดเลยนะ อืม เห็นไหม น่ะ มองเห็นไหม อ่า ผู้ชมดูช่วยกันนะคะดูช่วยกันนะคะน่ะ เห็นไหม ชัดนะนั่น อ่ะ ใครจะส่องอีกมีไหม
เป็นรูป
นั่นน่ะ
เป็นรูป มองไม่เห็นหรอ มองไม่เห็นแต่ให้ท่านผู้ชมดูเอาอ่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมดู
ดูเอาเด้อ
เป็นรอเสือไม้นะคะ ให้ท่านผู้ชมดูเอานะคะว่าเป็นเลขตัวไหนเนาะ
อืม อืม ดูเอาเด้อท่านผู้ชม
โอเคท่านผู้ชมมีโชคนะคะ
ค่ะดูเอาตีช่วยกันค่ะ
มีโชคนะคะ
อืม
เห็นเป็นตัวไหนก็
อืม
นำไปพิจารณาดูนะคะ ค่ะ
อืมเจ้าของเขาเฝ้าอยู่
อ่าเห็นไหมคะแมงมุม
อืม
ดำๆนะคะ
อืม
แมงมุมแมงมุมแมงมุม
แมงมุมขยุ่มหลังคา
ค่ะ เป็นแนวทางนะคะ
แมวกินปลามากัดกระพุ้งก้น
เดี๋ยวแอดจะ ขึ้น ตัวเลขให้หน้าจอนะคะท่านผู้ชม สำหรับ
อืม
คลิปนี้ขอ ฝาก ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจและเป็น แนวทางใน การทำคลิปต่อไป
อ๋อไม่ได้เปิดกล้องให้ป้าทิพย์ติ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวตะไคร้ไม่ได้โอเค
เป็นเพียงแนวทางแสดงว่าจะตบกล้องไว้ด้วยนี่ เวลาเพิ่งได้สองนาที
สองไหน
อันไหน
อืม
อันไม่ได้
อ่านใหม่ไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวมามากดใหม่ใช่ไหม
อืม
อ๋อ อ่ะ อ่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ทางช่องให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางรัฐบาลค่ะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel ด้วยนะคะ
เอาเอาดอกไม้ให้นะ เอาดอกไม้มา
ค่ะได้แนวทางไปฝากไปต้อนพี่น้องแล้วนะคะ
เอาดอกไม้มาให้คนนะ
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะทุกกำลังใจ ค่ะ
ก็
ทุกกำลังใจ นะคะ เราจะ
ยาเขาแล้ว
ไม่ทิ้งกันนะคะ
บอกแล้วนะคะ
กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ทุกท่านที่เข้ามาแล้ว
บอกแล้ว นะคะ
ได้โชคได้ลาภกันทุกผู้ทุกคนนะคะได้แนวทาง ขอบคุณทุก กำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดจากคลิป เด็ดๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าทิพย์ Channel ขอลงจากคลิปไปก่อนค่ะ
ไปบอกก่อน ฟังเสียงให้หน่อยนะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนอนหลับฝันดีค่ะ